รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภารกิจต่อเนื่อง จัดการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มผู้ต้องขังชายและหญิง ณ เรือนจำกลางสมุทรปราการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการใน สาม รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบออนไซต์ รูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนดีมานด์ จำนวน แปด กศน.ตำบล สี่ ศูนย์การเรียนชุมชน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามสอบ โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬานักศึกษากศน.ระดับภาคกลาง ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน โครงการส่งเสริมทักษะวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต โครงการ To be Number One เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัย การบริหารจัดการสื่อสิ่งพิมพ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ช่องทางสื่อสารประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ กิจกรรมนอกห้องสมุด ภารกิจผู้บริหาร ประชุมประสานแผนผู้บริหารครั้งที่สอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาผู้บริหาร กศน.เพื่อเพิ่มสมรรถนะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ หลักสูตรการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร ประชุมรับฟังความคิดเห็นกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมแสดงความคิดเห็นต่อร่างกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โครงการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ โครงการพัฒนาครูกศน.ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ประชุมเชิงปฏิบัติการการเขียนรายงานผลการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตย ตำบล สสปชต กิจกรรมอื่นๆ เป็นวิทยากรในโครงการ ศูนย์พัฒนาและสนับสนุนคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลคลองด่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก